สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนครับ วันนี้มาพูดคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของพระ ขุนแผนผงพรายกุมารนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกเทพเจ้าแห่งบูรพาทิศนะครับ คลิปก่อนหน้าก็ พูดคุยกันในส่วนของ พระ พระคู่แฝดนะครับพระคู่แฝด พระคู่พระคู่แฝดก็หมายความว่าเขามี รูปร่างผิวพรรณสันฐานนะครับคล้ายคลึงกัน ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับได้เปรียบเทียบกันแล้วก็ได้ดูเนื้อดูอะไรไปนะครับเพื่อเป็น อีกมุมหนึ่งนะครับเอาไปใช้เผื่อไปเจอที่ไหนนะครับเพื่อนก็จะได้เห็น ก็จะได้ไปเทียบเคียงนะครับในเรื่องของขุนแผน ในวาระการสร้างปีหนึ่งห้านะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเอามาให้ชมอีก ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ คล้ายๆกันประมาณเดียวกันแต่ว่าคนละเนื้อนะครับคนละเนื้อ คราวที่แล้วนั้นจะเป็นเนื้อ ข้าวเหนียวสุกแล้วก็ มวลสารพิเศษรวมทั้งเป็นว่านเถาวัลย์หลงนะครับ นะว่านเถาวัลย์หลงแต่วันนี้ มาดูโทนเนื้ออีกโทนนี้นะครับซึ่งโทนนี้เป็นโทน ที่เก็บมาตั้งนานแล้วนะครับเก็บมา ถือว่านานจริงๆนานมากๆเลยนะครับนานมากๆเอาเป็นว่าในพิมพ์ต้นๆเลยก็แล้วกันนะครับใน ช่วงที่ ขุนแผนสิบห้า นะครับ ได้เปิดตัวขึ้นมานะครับในรายละเอียดต่างๆซึ่งเพื่อนๆก็รู้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์พิมพ์นี้เนื้อนี้เนี่ยจะจะเยอะนะครับแต่ตัวนี้มันหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาย้อนย้อนมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมามาดู ว่าเขาจะเป็นแบบไหน นะครับเป็นแบบไหนนะครับ ในช่วงนี้ก็จะคุยเรื่องผงไป เป็นจำนวน สัดส่วนมากก่อนนะครับเดี๋ยวเหรียญพวกเหรียญพวกอะไรเดี๋ยวโลหะว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็อากาศมืดครึ้มเลยนะครับวันพฤหัสบดี มืดครึ้ม ฝนก็ตกแต่เช้านะครับอุดรธานี ตอนนี้หยุดแล้วนะครับหยุดแล้ว อากาศก็ครึ้มๆอยู่นะครับครึ้มๆอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูรูปร่าง ผิวพรรณทั่วไปนะครับดูลักษณะรูปองค์ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าดูคนละรอบนี่ดูแทบจะไม่ออกดูเนื้อนะครับจะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยวันณะจะคล้ายๆกันนะครับเมื่อหยิบขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นบอลก็ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นบอลก็ดีแล้วก็เป็น เนื้อเนื้อหามวลสารก็ดีนะครับอยู่ในโทนเดียวกันนะครับอยู่ในโทนเดียวกัน อันนี้หลังเดิมๆนะครับหลังเดิมๆมาองค์นี้นะครับ ดูบอลทองนะครับบอลทองมันอย่างที่รู้นะครับมันก็จะมีบอล บอลทองแล้วก็หรือเรียกว่าสายแร่นะครับสายแร่ทองแดงสายแร่ทองคำนะครับ แล้วก็เป็นบอลบอลก็จะมีบอลฝุ่นด้วย นะครับ ลักษณะการสร้างก็ทั้งอยู่ในบล็อกแล้วก็ ทาลงบนองค์พระนะครับหรือบางทีก็ บางตำราก็บอกว่าจุ่มเลยนะครับจุ่มใน จุ่มในสีเลยนะครับจุ่มในในทองเลยนะครับในบอลเลยนะครับ เพราะว่าบางส่วนนั้นก็ไปเห็นพระที่เขา ที่เขาติดกันนะครับ ติดกันหลายๆองค์ครับติดกันหลายๆองค์ ด้วยด้วยโดน โดนบอลนะครับที่หุ้มเอาไว้ก็ต้องแกะเอานะครับก็ก็เห็นว่า น่าจะเป็นลักษณะการเอาหลายๆองค์นะครับไปคลุกเลยนะครับสำหรับ อาจจะเป็นในจังหวะที่สี หรือบอลนั้น ด้วยความเสียดายอะไรก็ได้นะครับเป็นไปได้หมดนะครับ โอเคนะครับนี่นะโทนพวกนี้นะครับโทนพวกนี้ นะครับ แล้วก็ผมก็พูดอยู่เสมอนะครับว่ามันก็จะมีองค์ครูนะครับองค์ครู ที่เก็บดูเนื้อไว้ตลอดในองค์นี้โทนไม่ไม่เกินกันนะครับเพื่อนจับ จับหนึบมือแล้วก็มีลักษณะเหมือนกันทุกประการนะครับ เนี่ยเนื้อนี้นะครับเนื้อนี้นะ ที่โดนแมงโดนอะไรแทะนี่ครับโดนหนูโดน อะไรก็ตามนะครับนี่นี่นะครับ ก็สามารถเอามาดูเนื้อเทียบเคียงได้ นะครับ อันนี้ก็การขับน้ำว่านอะไรต่างๆดูนะ นี่ครับ นี่ครับไม่ไปไหนครับไม่ไปไหนครับ เพื่อนก็เอามาย้ำกันนะครับมาย้ำกันให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับคราวก่อนเป็นองค์แฝดคราวนี้ไม่ใช่องค์แฝดแล้วครับเพราะว่ามันเนื้อเยอะกลุ่มนี้นะผมจะเก็บไว้เยอะเลยนะครับถ้าเจอพวกนี้ก็จะเก็บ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  เก็บเอาไว้นะครับ นะเก็บเอาไว้ นี่นะ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเป็นกระจงกระจายกันแบบนี้ทั้ง สายแร่นะครับแล้วก็บอลนะครับ ก็จะกระจายออกไปแบบนี้นะครับ กรุกร่อนร่อนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่พิมพ์นะครับ รากผักชี นี่ด้านหลังนะครับ ในยุคนี้นี่องค์พระจะจะปึ๊กนะครับปึ๊กแน่นจับแน่นปึ๊กเลยนะครับ สัมผัสได้เลยนะครับสัมผัสได้เลย นี่นะครับ พิมพ์หลายคนก็เอาไปแยกแยะออกไปก็แล้วแต่นะครับพิมพ์ ก็แล้วแต่จะไปแยกแยะอันนี้อันนี้เป็นตะกรุด ตะกรุดมหาปราบนะครับตะกรุดมหาปราบ อีกองค์หนึ่งเป็นตะกรุดสาริกานะครับ องค์ที่ดูผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ดูเนื้อนะครับ อันนั้นก็คู่แฝดเป็นเนื้อว่านทวันลงครับอันนี้ก็คู่แฝดแบบธรรมดาเป็นเนื้อข้าวเหนียวสูงแล้วก็ลงบอลนะครับเพื่อน นี่นะครับนี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวดู ดูเทียบเคียงกันไปเลยนะครับนี่นะครับเนื้อหาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าได้เห็นหลายๆเนื้อเนี่ย มันก็จะได้มี เขาเรียกว่าได้เห็นได้จดได้จำนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับว่า เป็นประมาณนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะ มวลสารที่หลวงปู่ หรือที่ได้ทำกันเนี่ย มันก็มีเยอะนะครับมีเยอะนะครับ ทั้งข้าวเหนียวสุกทั้งผงพาย ทั้งผงโสรสนะครับทั้งสัตตนาเคทั้งไผ่ดำ สบู่เลือดว่านดอกทอง ปูนกินหมากแล้วก็ยังมีข้าวเหนียวที่มันเป็น อีกลักษณะหนึ่งก็มีนะครับรวมทั้งผงพุทธคุณอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่ละเนื้อแต่ละอย่างก็ต้องพยายามพยายามจดจำดูแล้วก็มาเทียบเคียงส่วนพิมพ์ทรงนี่ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับพิมพ์ทรงเพราะว่าท่านก็มีหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับหลายบล็อกหลายพิมพ์ ไม่เป็นที่สิ้นสุดหรอกครับ แต่ว่ามันก็ต้องดู เขาเรียกว่าดู ดูองค์ประกอบนะครับดูองค์ประกอบนะองค์ประกอบ นะว่าเขาจะอยู่ในโทนไหนประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับ นะก็มีวิธีการเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็พยายามชี้ไปเรื่อยๆนะครับ ชี้บอกแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับก็ไม่ใช่ อะไรมากมายนะครับไม่บังอาจนะครับไม่บังอาจ เพียงแต่ว่าเราเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เห็นกัน พร้อมทั้งกับ เปรียบเทียบเทียบเคียงกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละวาระนะครับ เดี๋ยวจะมาดูขยายดูเนื้ออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมี พูดคุยกันอีกในลักษณะหนึ่งนะครับ ผมตั้งประเด็นไว้ว่าเป็น ขุนแผนเกตทะลุซุ้มนะครับเพื่อนๆนะ ขุนแผนเกตทะลุซุ้มมันเอ๊ะมันทะลุซุ้มยังไงเดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูอีกวันหน้าหนึ่งนะครับหลังจากว่านทวันหลงก็จะเป็นอันนี้นะครับ แสงเยอะเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับแสงเยอะเขาก็จะจ้านะครับ นี่นะครับ นะ จะว่าคู่แฝดก็ไม่แฝดแหละคราวนี้เพราะเนื้อนี้ผมเก็บไว้เยอะอยู่นะครับเก็บไว้ ด้วยด้วยด้วยความเป็นชอบส่วนตัวแล้วก็ เขาดูง่ายด้วยนะครับมีเสน่ห์แล้วก็เข้มขลังนะครับ เป็นยุคแรกๆเลยนะครับยุคแรกเลยนะครับนี่ ชุดนี้ นะครับ แล้วต่อมามันก็จะเป็นอีกยุคหนึ่งที่สวยบอลสวยเลยนะครับบอลสวยงาม พิมพ์เดียวกันแต่ก็เป็นบอลสวยงามแล้วก็หลายๆอย่างนะครับมีมีวิธีการดูมีวิธีการดู อันนี้ขอบข้างครับเพื่อนๆนะ อันนี้ดูความเป็นธรรมชาติ รอยยุบรอยย่นรอยที่เขา กด นะกดเขากดเขาทำบล็อกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ ตะกรุดมหาปราบ ไปใช้กำจัดศัตรูนะครับหรือใครทำธุรกิจ ที่ต้องเจอผู้คนเยอะๆการลงหุ้นลงอะไรต่างๆก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ดูนะครับดูไม่จืดดูไม่จืดยังไม่ได้ลงกล้องเลยนะครับนี่ นะครับเอาทีนี้ดูมาดูองค์ตะกรุดสาริกาบ้างนะครับดูองค์ตะกรุดสาริกา นี่ครับองค์ตะกรุดสาริกา เสียงฝนมาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับเสียงฝนมาอีกแล้วมืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ แต่ก็เย็นสบายดีนะครับเย็นสบายดี นี่เป็นองค์ องค์สาริกานะครับองค์สาริกา ตะกี้เป็นตะกรุดมหาปราบครับ นี่ครับ เจอในส่วนที่ หลายคนก็บอกว่าบล็อกนี้บล็อกนั้นนะครับ มาดูเนื้อก็เป็นอันเดียวกันก็เยอะนะครับก็เยอะนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเยอะนะครับ นะ อ้าวดูอีกองค์นึงนะครับ องค์นี้เขาจะเป็น มีส่วนของข้าวเหนียวสุกเยอะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มวลสารอื่น น้อยกว่าข้าวเหนียวสุกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะหนึบๆฉ่ำๆแบบนี้ครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆพยายามสังเกตนะครับเวลาลงคราบขาวๆนะครับ มันจะมีตลอดนะครับเพื่อนนะนี่นะคราบขาวๆอย่างเงี้ยผมพูดตลอดเลยนะครับผงพูดหรือผงน้ำข้าวเนี่ย เขาจะมีอย่างนี้ตลอดเวลาทิ้งไว้เขาจะขึ้นของเขามาเองอย่างนี้นะครับโดนมือก็หลุดหลุดก็ขึ้นใหม่ อย่างนี้นะครับองค์นี้ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่เลยนะครับ อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพื่อนนะ นี่นะครับเอาดูอีกองค์หนึ่งครับดูอีกองค์หนึ่ง ดูอีกองค์หนึ่งโทนเดียวกันนี่แหละนะครับมันไม่ใช่แฝดแล้วเพราะว่าเขามันเยอะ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 โทนนี้เนื้อนี้นะครับ ก็เอาไว้ดูเปรียบเทียบกันองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามมันเป็นอย่างนี้สามสี่ก็ดูไปเป็นแบบไหนนะครับ ก็นี่แหละเขาเรียกว่าการศึกษาทางรอดก็ต้องศึกษาอย่างเดียวครับทางรอดครับ ต้องศึกษาด้วย ตาของเราเองนะครับเพื่อนๆเนาะ ไม่รู้ก็ถามผู้รู้ศึกษากันต่อไป นะ เราต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะครับต้องศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่องค์นี้ก็มาขาวเหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะมีหมดเลยครับนี่นี่เขาคราบขาวๆขึ้นมาอย่างนี้นะ อันนี้เป็นอื่นไม่ได้เลยนะครับ บางคนก็ไปติดยึดกับพิมพ์ว่าจะต้องเป็น อย่างนั้นอย่างนี้นะครับพิมพ์ก็ส่วนหนึ่งนะครับพิมพ์ก็ส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไม่มีส่วนมีส่วนเหมือนกันแต่ไม่ใช่ข้อสรุปนะครับ ก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับ เอามาดูอันนี้อันนี้ว่าจะไม่ให้ดูแล้วนี่ว่าจะลงไปอีก คลิปหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็โทนเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเริ่มมีอะไร ขึ้นมาอีกนะครับชุดนี้ โทนเดียวกันครับโทนเดียวกันเห็นไหมครับคราบขาว คราบพูดมันมีตลอดมีตลอดอันนี้ก็ยังมีมีมีเหมือนกันนะครับ นี่ อีกข้าวเหนียวสุกผมให้ดูเนื้อใกล้ๆกัน นี่นะครับ ให้ดูโทนเนื้อ ยังมา โทนเนื้อองค์ไหนองค์ไหนเอามาเทียบกันก็ไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะเห็นไหมครับนี่นะ นี่นะครับนี่นะจะไปไหนครับไปไหนไม่ได้หรอกครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆสุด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 จัดประหลัดบอก <laughs> นี่นะครับ นี่ส่วนบอลก็ว่ากันไปนะครับเขาจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่แต่ละองค์แต่ละ บล็อกนะครับอ่าก็จะมีมากมีน้อยนะครับบางองค์มีไม่มีก็ว่ากันไปนะครับ องค์นี้พิเศษไฮไลท์เลยนะครับนี่ ที่เห็นเนี่ยตะกรุดทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่รักมากห่วงมากนะครับนี่ตะกรุดตะกรุดนะครับ ตะกรุดตะกรุดนะครับนี่ตะกรุดนะครับแล้วก็หลัง สุดยอดเดี๋ยววันหลังเอามาให้ดูนะส่องดูกันนะครับองค์นี้นะ นะเพราะฉะนั้นก็ รวมทั้งที่ เป็นบอลสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไป พยายามกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ จะได้มีกำลังใจ นะมีกำลังใจหาอะไรมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับในมุมนึงนะครับในช่องเล็กๆของช่องเล็กๆนะครับ ช่อง สะออนอุดรทีวีในช่วงนี้ก็ยังเป็น ในชุดของหลวงปู่ทิมอยู่นะครับ ก็ในอนาคตมันก็จะมีเนื้อหาอื่นๆเข้ามานะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ขอเป็นหลวงปู่ไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเคารพรักศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้มาดูเนื้อ บ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เห็น อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับเนื้อโทนนี้นะครับนี่นะครับ เขตโมลี เดี๋ยวชุดนี้ยังมีที่ให้เพื่อนได้เห็นอีกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับ สายแร่นะครับสวยงามสวยงาม สวยงามนะครับ ดูนะครับดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ มีคนเข้ามาครับมีคนเข้ามาเป็นญาติๆกันนะครับเขาเข้ามาอะไรไม่รู้ ขอไปนะครับเสียง นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหลังครับด้านหลัง ตะกรุดสาริกาครับตรงนี้ ดูตรงไหนก็สวยครับ นี่ตะกรุดสาริกาเดี๋ยวมาดูตะกรุดองค์ตะกรุดมหาปราบนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับสวยงามสวยงามสวยงามมากๆเลยครับ นี่เป็นองค์แฝดคราวก่อนองค์แฝดที่นี่มันหลายองค์เลยนะครับเอาให้ดู เยอะๆนะครับแล้วก็มวลสารก็เหมือนเดิมครับก็จะมีสี ต่างๆเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ได้เอามาให้ดูหลายชิ้นหลายองค์นะครับแล้วก็ จะเห็นไปในทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ เห็นแล้วก็มีความเข้าใจนะครับในอีกมุมนี้นะ นะในอีกมุมนี้ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ นี่นะครับนะมาดูด้านหลังนิดนึงครับ นี่ ด้านหลัง เวลาส่องพระทีไรก็ส่องแทบจะไม่วางแล้วครับเข้าห้องเข้าดู ในเซตนะครับ ก็มีพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ ท่านมา แวะมา เป็นกำลังใจถึงที่ท่านก็มาเห็นที่ทำงานแล้วนะครับ ก็นั่งอยู่กับพื้นนี่ครับนั่งอยู่กับพื้น แล้วก็ เวลาจะนั่นทีก็ วางไว้ใกล้ๆนะเพื่อที่จะหยิบเปรียบเทียบกันได้นะครับ เคยเก็บไปแล้วก็ต้องรื้อค้นออกมาเพื่อที่จะได้นำเรียนเพราะเพื่อนก็ถามมานะครับว่าอันนี้เป็นยังไงไงก็ต้องค้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนก็ถามก็ต้องขออภัยอาจจะช้าบ้างต้องค้นค้นค้นอะไรอย่างนี้ครับถึงจะเจอ ไม่งั้นก็ ไม่รู้จะวางไว้ยังไงนะครับ ก็พยายามที่จะจัดเป็นโซนเป็นหมวดหมู่อยู่ เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นแบบนี้นี่ครับจะสององค์ไหนก็เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับ เนื้อข้าวข้าวเหนียวสุกแล้วก็ลงสายแร่ลงบอลนะครับ ครับก็จะมี ถ้าเป็นข้าวเหนียวสุกเยอะนะครับความที่เราจับดูมันก็จะหนึบมือ นะครับ ถ้าข้าวเหนียวสุกน้อยแล้วก็มีมวลสารผงพายหรืออื่นๆประกอบเขาก็จะมีความแห้งอีกนะครับแต่ก็ยังหนึบมืออยู่ อธิบายยังไงก็ ก็ยังไงล่ะครับก็ต้องเพื่อนๆก็ต้องต้องลองดูเนาะต้องมีลองจับลอง เทียบเคียงกันถ้าเป็นแห้งๆเบาๆเลยที่เป็นเนื้อปูนอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับ นะเป็นเนื้อปูนเลยอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็ อย่างที่รู้เนาะเดี๋ยว ถ้าประจันเอ่ยอะไรเอ่ยก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่าเป็นยังไง ก็พยายามดูเปรียบเทียบก็แล้วกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์มีสาระนะครับมีความรู้มีเนื้อหาอะไรพอที่จะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ เนี่ยครับเนื้อพวกนี้เป็นเนื้อที่ ที่อันเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายองค์นะผมไม่ได้เอาขึ้นมา เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้นมานะครับไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ ไม่ได้เอาขึ้นมา แล้วก็องค์นี้พิเศษเดี๋ยวจะคุยกันในรอบต่อไปนี่นะ เนี่ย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  เดี๋ยวจะคุยกันในรอบรอบต่อไปนะครับ นี่คุยกันในรอบต่อไปเนื้อเดียวกันเลยนะครับเนื้อเดียวกันพวกนี้แหละ นะครับเดี๋ยวจะคุยกันไปแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอามาชี้อีกนะครับจะขอมาเป็นพระเอกเป็น นายแบบนางแบบอีกรอบหนึ่งอยู่นะครับพระชุดนี้ ในส่วนของพระขุนแผนเกศทะลุซุ้มมันจะเป็นแบบไหนนะครับในมุมมองของ อ่าสะออนอุดร TV นะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีอะไรมันก็จะติ้งขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวฝากข่าวนะครับฝากข่าวตอนนี้กำลังนั่งคัด นั่งคัดพระอยู่นะครับนั่งคัดของขุนแผนวาระสิบห้าอยู่ น่าจะเอามาประมาณหนึ่งเดี๋ยวจะให้เพื่อนได้มีโอกาสได้ร่วมบุญใน เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะแจ้งไปทางเพจนะครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์ที่เพจนะครับ ให้ไปติดตามทางนั้นนะครับจะได้ อีกช่องทางหนึ่งนะพูดคุยกันนะครับ ขอบพระคุณหลายคนที่ทักไลน์กันเข้ามานะครับส่วนโทรศัพท์ก็ต้องขออภัยนะขออภัยไม่ค่อยได้รับจริงๆครับเพราะว่า มันเยอะครับมันมันเยอะในส่วนของงานก็ดีครับ ช่วงนี้นะครับทั้งงานทั้งอะไรต่างๆก็ก็เยอะอยู่ก็ต้องขออภัยส่วนใหญ่ก็ทักไลน์นะครับก็ว่างๆก็จะมาดู มาไล่ดูนะครับ ส่งพระไปก็ส่งไม่ครบก็มีนะใครที่ร่วมบุญมานะ ก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอบพระคุณนะครับยังติดตามให้กำลังใจกันอยู่ นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คง นำเสนอนำเรียนนะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ ก็ขอให้มีความสุข สวัสดีทุกท่านทุกคนนะนะ ปลอดภัยจากโรคร้ายโควิดนะครับขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ บุญญาบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองเราท่านทุกท่านทุกคนนะครับผมโอเคครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอรับความขอบพระคุณและสวัสดีครับผม